สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sep Khao Kon Trade Hoon America รายการที่จะช่วยให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในตลาดหุ้นอเมริกา ก่อนที่คุณจะเริ่มตัดสินใจลงทุนในแต่ละวัน มาอัปเดตสถานการณ์ไปพร้อมกัน แล้วคุณจะรู้ว่า ข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจ และส่งผลต่อพอร์ตของคุณได้ยังไงบ้าง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไป Sep Khao Kon Trade Hoon America กันเลยครับ
เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าเรามีวิธีที่ไม่ใช่แค่ชะลอวัย แต่สามารถย้อนเข็มนาฬิกาของเซลล์ในร่างกายเราได้เลย มันจะเปลี่ยนโลกไปขนาดไหน วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งที่กล้าเดิมพันทุกอย่างเพื่อคำตอบนี้ บริษัทที่ชื่อว่า Telomir Pharmaceuticals คือคำถามมันดูเรียบง่ายมากเลยนะ จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถซ่อมแซมเซลล์ที่มันแก่ ที่มันเสื่อมสภาพไปตามวัยได้ นี่แหละครับคำถามที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟนี่แหละ คือหัวใจของภารกิจที่เทโลเมียร์กำลังทุ่มเททุกอย่าง เพื่อหาคำตอบให้ได้ แล้วก็อย่างที่บอกไป มีบริษัทไบโอเทคแห่งหนึ่งที่กำลังเดิมพันอนาคตทั้งหมดไว้กับคำตอบนี้เลย ซึ่งก็คือ Telomir Pharmaceuticals นี่แหละครับ คือตัวละครเอกที่เราจะมาส่องกันแบบทุกซอกทุกมุมในวันนี้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อน ภาพฝันที่ยิ่งใหญ่ คำมั่นสัญญาที่บอกว่าจะมาต่อกรกับความแก่ชรา มาดูกันว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง ก่อนอื่นเลย Telomir Pharmaceuticals เขาคือใครกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะคะ เขาเป็นบริษัทไบโอเทคที่ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่า preclinical อยู่เลย เอ่อ ก็คือทุกอย่างยังอยู่ในห้องแลบครับกำลังทดลองวิจัยพัฒนากันอยู่ยังไม่มีอะไรออกมาวางขายจริง ๆ เป้าหมายหลักของเขาก็คือ การพัฒนายาเพื่อรักษาอาการอักเสบต่างๆ ที่มันมาพร้อมกับความแก่นี่แหละครับ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ เราจะมาเจาะลึกตัวยาที่เป็นความหวังหลักของเขากัน นั่นก็คือ Telomir หนึ่ง ผลวิจัยเบื้องต้นของเทโลเมียร์หนึ่งเนี่ย บอกเลยว่ามันน่าทึ่งมาก อย่างแรกเลยนะ มันเข้าไปฟื้นฟูการทำงานของไมโตคอนเดรีย ที่เราชอบเรียกกันเล่น ๆ ว่าเป็นโรงไฟฟ้าของเซลล์อะครับ แล้วที่เจ๋งคือมันทำได้โดยไม่สร้างความเสียหายเพิ่มนะ แล้วเขาก็ทดลองในเซลล์มนุษย์ที่เป็นโรคโปรเจเรีย คือโรคที่ทำให้แก่ก่อนวัยมากๆอะครับ ซึ่งมันก็ได้ผล ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ในสัตว์ทดลองเนี่ย มันยังช่วยฟื้นฟูโครงสร้างของจอประสาทตาในโรค เอ เอ็ม ดี ได้ด้วย โรคที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุตาบอดกันนะครับ และที่พีคสุดๆ เลยนะ คือมันสามารถย้อนกลับสัญญาณทางพันธุกรรมบางตัว ที่เรียกว่า epigenetic marker ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งได้ด้วย โห แค่ฟังก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้น หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดก็คือ ผลลัพธ์เบื้องต้นพวกนี้มันกำลังบอกเราว่า Telomir หนึ่งเนี่ยอาจจะมีศักยภาพที่จะย้อนกลับความเสื่อมของร่างกายได้ ลึกถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียว ถ้าทำได้จริงนี่คือเปลี่ยนเกมเลยนะครับ โอเค ในทางทฤษฎี ในทางวิทยาศาสตร์ ศักยภาพของมันคือการปฏิวัติวงการอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวเราต้องเบรกกันก่อน แล้วในโลกแห่งความเป็นจริงทางการเงินล่ะ สถานการณ์มันเป็นยังไง และนี่ก็นำเรามาสู่ part ต่อไปครับ ที่เราจะต้องพักเรื่องราวแห่งความหวังไว้แป๊บหนึ่ง แล้วมาดูกันที่ความจริงอีกด้าน ด้านที่อาจจะไม่ได้สวยหรูนัก นั่นก็คือสถานะทางการเงินของบริษัทนั่นเอง มาดูตัวเลขแรกกันเลย ที่จะทำให้เราต้องกลับมาสู่โลกความจริง รายได้ในไตรมาสล่าสุดของบริษัทคือศูนย์ครับศูนย์ดอลลาร์ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด ก็แน่แหละ เพราะบริษัทยังอยู่ในขั้นวิจัยนี่นะ ยังไม่มีอะไรขาย และพอรายได้เป็นศูนย์ แน่นอนว่ากำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็ติดลบสิครับ คือมีแต่รายจ่ายเต็มๆเลยตอนนี้ ทั้งค่าวิจัย ค่าพัฒนา ทุกอย่างคือการใช้เงินออกไป ซึ่งไอสถานการณ์แบบนี้แหละครับ มันทำให้เกิดความเสี่ยงที่ใหญ่มากๆสำหรับบริษัทไบโอเทคขั้นนี้ เขาเรียกว่า cash runway ลองนึกภาพมันเหมือนน้ำมันในถังรถอะครับ มันบอกว่าบริษัทจะไปต่อได้อีกนานแค่ไหน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนมองว่าน้ำมันของ Telomir เนี่ยเริ่มจะน่าเป็นห่วงแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ คือล่าสุดเนี่ย บริษัทก็เพิ่งไปเติมน้ำมันมาครับ เขาไประดมทุนเพิ่มมาได้ สาม ล้านดอลลาร์จาก The Bayshore Trust แล้วก็อีก หนึ่ง ล้านจาก The Starwood Trust แถมยังมีวงเงินสินเชื่ออีก ห้า ล้านที่ยังไม่ได้ใช้ด้วย ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเป็นการต่อลมหายใจทำให้รถคันนี้วิ่งต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง เอาละครับ พอเราเห็นทั้งภาพฝันทางวิทยาศาสตร์ที่มันยิ่งใหญ่มาก กับความจริงทางการเงินที่มันก็โหดร้ายมาก มันก็ชัดเจนเลยว่า Telomir เนี่ยคือการเดิมพันครั้งใหญ่ในวงการไบโอเทคของจริง ตารางนี้สรุปภาพรวมให้เราเห็นชัดเลยครับ ฝั่งโอกาสเนี่ย โอ้โห มีผลวิจัยเบื้องต้นที่มันน่าทึ่งมาก ถ้าทำสำเร็จตลาดมันจะใหญ่ขนาดไหน แล้วนักวิเคราะห์ก็ให้ราคาเป้าหมายไว้สูงลิ่วเลย แต่หันมาดูฝั่งความเสี่ยงบ้าง ก็หนักไม่แพ้กัน ไม่มีรายได้ ขาดทุนต่อเนื่อง มีความเสี่ยงที่การทดลองจะล้มเหลว แล้วที่สำคัญคือราคาหุ้นผันผวนแบบสุดๆ และกราฟแท่งนี้ล่ะครับ ที่แสดงให้เห็นภาพความผันผวนนั้นชัดเจนที่สุด จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยเคยลงไปต่ำสุดในรอบปีที่ประมาณเหรียญ เก้าสิบหก เซนต์แต่ในขณะเดียวกัน เป้าหมายราคาสูงสุดจากนักวิเคราะห์บางคนมองไปถึง สิบห้า ดอลลาร์ คือช่องว่างตรงนี้ล่ะครับ ที่มันสะท้อนทั้งโอกาสและความเสี่ยงมหาศาลที่ซ่อนอยู่ คำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ อนาคตของเขาจะเป็นยังไง อะไรคือด่านสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินชะตาการเดิมพันครั้งนี้กันแน่ ไทม์ไลน์นี้คือเส้นทางที่เขาต้องเดินไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับ ตอนนี้ยังอยู่ในห้องแลบอยู่ แต่เป้าหมายต่อไปคือภายในสิ้นปีนี้ต้องยื่นเอกสารเพื่อขอเริ่มทดลองในมนุษย์ หรือที่เรียกว่า I N D ให้ได้ ถ้าผ่านด่านต่อไปก็คือเริ่มทดลองเฟสหนึ่งในอีก หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า และผลลัพธ์ที่จะชี้เป็นชี้ตายจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องรอกัน สองถึงห้า ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นเลย และนี่คือภาพที่ชัดที่สุดครับ ทุกย่างก้าวในไทม์ไลน์ที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้ คือเกมวัดใจดีๆ นี่เอง ความสำเร็จในแต่ละขั้น ไม่ว่าจะเป็นการยื่น I N D ผ่านหรือผลเฟสหนึ่งออกมาดี มันจะปลดล็อกมูลค่ามหาศาลให้กับบริษัทเลย แต่ในทางกลับกัน ความล้มเหลวแค่ครั้งเดียว ก็อาจหมายถึงหายนะ หรือจุดจบของบริษัทได้เลยเหมือนกัน สุดท้ายเราก็กลับมาที่คำถามเดิม เทโลเมียร์จะกลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ หรือจะเป็นแค่ทฤษฎีสวยหรูที่ไม่มีวันเป็นจริง บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นแบบไหนกันแน่ ก็น่าคิดนะครับว่า อนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้